ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดอ่าวบัวแห่งนี้ ได้มีการทอดพระป่าสามัคคี วัดอ่าวบัว ได้เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองสี่แปดสอง บนที่ดินที่เป็นสวนมะพร้าวของนางสั้น ณ สงขลา บุตรีพระยาวิเชียร ผู้ว่าราชการเมืองสงขลา ภรรยาหมื่นลักษณ์ ได้ศรัทธาถวายสวนมะพร้าวจำนวนหนึ่งแปลง เนื้อที่ สามแสน แปดหมื่นสี่พัน ตารางเมตร หรือ สองร้อยสี่สิบ ไร่ มีมะพร้าวที่ได้ผลแล้วเต็มพื้นที่ ตั้งอยู่ระหว่างบ้านแหลมยางหมู่ที่สอง กับบ้านไร่หมู่ที่สาม ตำบลเกาะใหญ่ ให้เป็นของสงฆ์ แต่ก่อนถวายก็ได้แจ้งเจตจำนงว่า จะขอนิมนต์พระอธิการยอดสุวรรณโน ไปเป็นเจ้าอาวาส เป็นผู้ตั้งวัด และก็ ดูแลที่แห่งนี้ ทั้งนี้เพราะว่านางสั้น ได้ศรัทธาเลื่อมใสต่อปฏิปทาของพระอธิการยอดสุวรรณโน องค์นี้ยิ่งนัก จนถึงวันนี้ทางวัดอ่าวบัว และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาต่างมาร่วมทำบุญในครั้งนี้กันมากมาย เพื่อนำเงินมาสร้างสาธารณประโยชน์ที่กำลังก่อสร้างอีกมากมายหลายอย่างอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณสำหรับข้อมูล หลานพ่อท่านยอดสุวรรณโน โดยสมนึกรัตนวิไล สอมณีพรหม
เมืองกระแสสินถิ่นแห่งกุ้งก้ามกรามเมืองแห่งสายน้ำงามตาคู่วารีบัวสีชมพูเคียงคู่กับนาทีโลมาอิราวดีแดนนี้มีมนตรา ตำบลโรงตั้งอยู่เคียงคู่คลองมีห้วยมีหนองเรื่องรองทุ่งท้องนาโคกพระการำเลิศล้ำใครได้มาคู่แก้วนี่นาอูเข้าสารด่านดินดีตำบลเชิงแสมาเที่ยวเลสบายใจ ได้มากราบไหว้หลวงพ่อเดิมเสริมชีวีทั่วถิ่นศรัทธายึดมั่นในบารมีวัดเชิงแสมีพระดีให้บูชาข้าวหอมมะลิโด่งดังไปทั่วไทย รัดปูนเขาในมะปริงมะไฟลือชาใครได้มาเยือนก็เหมือนมีบุญญารุบัวงามโสภาดังฟ้าเทวาลัยตำบลกระแสสินเรื่องลือถิ่นผ้าทอมาเที่ยวกันหนอผ้าทอระบือไกล เป็นเอกลักษณ์เด่นนักงามจับใจ ผู้คนไกลไกลประทับใจได้มาเยือนมาบ้านทุ่งบัวบัวทองของอำไพเศรษฐกิจก้าวไกล อยากมีที่ใดเหมือนคลองยมมาราชมาประกาศย้ำเตือนอย่าได้ลืมเลือนวิถีเรือนริมคลองสะพานเชื่อมใจสู่เกาะใหญ่ได้มาสมเด็จเจ้ารักษาบูชาสมใจปองบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นิมิตบ่อท่อบ่อทอง ชื่อเสียงกึกก้องบ่อทองเมืองสยาม มาบ้านแหลมยางได้แบบอย่างที่ดี ชุมชนเสรีสินค้าดีลือนามบ้านแหลมหาดคูลาญาตราหน้าเกรงขามหมู่บ้านกุ้งกามกรามดีงามตามตำบล กราบทวดเขาโดดกราบทวดยางทองชื่อเสียงกึกก้องดังแรงทุกแห่งหนกราบทวดคูลาดลนำพาผู้คน ให้ได้ผ่านพ้นเพศพยันอันตรายพ่อท่านเท่าพ่อท่านเทียงชื่อเสียงดีนมนานในอดีตการเชื่อว่าผ่านพิษงูร้ายพ่อท่านเบกพ่อท่านยอดดังตลอดไม่วางไว้ มาเยือนคอกควายนายแรงบันดาลดล ขอได้ไหว้รับสรรพสิ่งสู่ลูกหลานสวนพระเทพสิงหนสถานเกลือกลานทั่วตำบลแกรนแคนยอนโมเดิร์นส่งข่าวเชิญชุมชนถึงผามนบอกทุกคนขอบคุณที่ได้มา
ลงพร้อมเลยนะลงพร้อม ที่ประธาน มาในน้ำ อาตมานี่ถือว่านาได้ติดแต่เราเล่นแ
พ่อท่านยอด ในประวัติให้ไปตามมูลนิธิปอเต็กตึงที่นี่ ท่านประธานมูลนิธิปอเต็กตึงมีภารกิจ ก็เลยให้ผู้จัดการ ท่านผู้จัดการที่นั่งอยู่นุ่มๆนี่ ทีนี้มีโยม โยมเตือนโยม โยมเอกบุรณีโยมคุณพระพล คุณพระคุณ โยมคุณพระคุณ นี่โยม โยมจาน ออกมาโยมโยมเตือนอันของโรงเรียน โรงเรียนได้เราไว้ไปคนเดียว ดู นักเรียน ได้มาเวียนเทียนป่าป้าป่ามาช่วย อย่าโยมตามอื่นๆที่แม่แปลก แม่แปลกลูกหลานไล่คน ลูกหลานไล่คนมารับกันมั่งแล้วก็เดินพรนะ เดินพร คนออกดีครับ ดีโยมดี
เออคุณเจริญ
ได้นะ โยมไม่เบรกความลุ่มมือนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัตสัมมิกังไมหังปุนาติ ร่วม ถวายผ้าป่าสามัคคีอย่างที่กล่าวแล้วว่า เรื่องถวายผ้าป่าเนี่ยเป็นเรื่องที่มาก่อนพระพุทธเจ้าจะ อนุญาตให้โยมถวายผ้า สบงจีวร ให้กับพระได้ ก่อนหน้านั้นก่อนที่พระองค์อนุญาตเนี่ยพระเนี่ยต้องหาผ้าจากในป่า ที่โยม มีผ้าที่ไม่ใช้สอยแล้วนำไปทิ้งไว้ในป่า หรือว่าที่เขานำศพไปทิ้งไว้ในป่า แล้วเหลือแต่ผ้า เนี่ยพระก็ ไป พิจารณา มาเป็นผ้าบังสุกุลเรียกว่าผ้าป่า
ครับนี่ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ งานวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีแต่ผู้อยู่เบื้องหลังที่รับผิดชอบเคลียร์ความเรียบร้อยอยู่วันนี้มีอยู่แค่นี้นะครับ นะ ได้รู้สึกเป็นเปลือกันบ้างนี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ นะ ต้องการคนช่วยไหม
ต้องการ
อืมนี่เบื้องปูอยู่เบื้องหลังได้บุญเต็มเต็ม พ้นบุญหลับกันตัวหน้า
สาธุ
เบื้องหลังช่วยกันเก็บเก็บความสะอาด
กระแสสินถิ่นบ้านเรา